เจตนาอันสูงสุดของพระพุทธเจ้าเฮาพระศาสดาเฮาก็คือ มีจุดมุ่งหมายเดียวคือพระนิพพาน แต่ว่ารองจากพระนิพพานมาที่เพิ่นกล่าวถึงมากที่สุดก็คือความเมตตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้แด่หมู่สัตว์โลก เป็นเครื่องทุเลาเบาบางในการลดความรุนแรงเพราะว่าความรุนแรงบ่อาจสามารถที่ หยุดได้โดยความรุนแรงความรุนแรงความเกลียดชังความอาฆาตบาดหมาง ละหรือลดลงได้ก็ด้วยความเมตตานั่นเอง ทุกอย่างก้าวที่เพิ่นสั่งสอนแสดงมีจุดหมายอันสูงสุดนั่นเดียวนั่นแหละคือพระนิพพานเท่านั้น คือบ่อยากให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยกลับลงมาเกิดทุกข์อีกมาเวียนว่ายในภพนี้อีก ฉะนั้นเพิ่นจึงเอา เมตตา เป็นที่ก้าวเดินเป็นเครื่องนำทาง พวกสัตว์โลกทั้งหลาย กระทำตามเพื่อให้ถึงที่สุดคือพระนิพพาน ในความเมตตาอันร่วมอยู่ในหันอันหนึ่งก็คือบารมีสิบ ทาน ทานการให้การสละของ ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งอาหาร แต่ว่าท่านนี่เฮาสิท่านเพื่อตนเองหรือเฮาสิไปหวังผลจากท่านในการไปเสวยท่านผลท่านของเจ้าของเองอีกอยู่บ่ หลายๆคนก็อาจจะงงแต่ว่าเขาว่าคอยได้ยินสิสิงงเด้ ท่านแล้วเขาก็หวัง ผลความสุขของเจ้าของเองท่านแล้วเขาก็หวังผลท่านของเจ้าของเองก็ แต่ว่าท่านของพระพุทธเจ้าเฮานี่คือท่านเป็นการดับภพดับชาติเลยเด้ ท่านเพื่อถึงพระนิพพานอย่างเดียว บ่แม่นว่าท่านแล้วปรารถนาอยากได้ความรวยความมีความเป็นเออ พอแต่ท่านไปปั๊บก็สาธุเด้อให้ถูกหวยมั่ง ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตมั่งให้ได้ ความร่ำรวยให้มีอายุยืนมั่ง เออ แล้วก็ ขอให้ลูกให้หลาน สอบได้เป็นนั่นเป็นนี่มั่งโอ้โหหลายอย่างเด้ นี่แหละท่านทั้งหลายแล้วนี่เป็นท่านที่เพิ่มอัตตาตัวตนท่านเพิ่มทุกข์บ่แม่นท่านดับทุกข์ แต่ท่านไปแล้วก็ขอแม่นบ่ซั่นเมื่อขอแล้วก็ล่อเมื่อล่อแล้วก็หวังเมื่อว่าได้ดังหวังเดผิดหวัง ผิดหวังแล้วก็กังวลแล้วก็เร่าร้อนเนี่ยเห็นว่าล่ะเกิดกลายเป็น อัตตาตัวตนซ่อนอัตตาเป็นอัตตาโกรธ ที่แรกหวัง หวังอยากได้นั่นเป็นนี่บ่ได้แม่นแค่นี้เด้อันนี้ความมันขอไปนะ บ่แม่นแค่ว่าในศาสตร์นี่บ่แม่นแค่ว่าอายุยืน เท่าใดปีบ่แม่นแค่ว่าบ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บ ให้ลูกให้หลานเจ้าของเองพร้อมบ่มีโรคภัยไข้เจ็บพร้อมให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายให้มีอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ให้ร่ำรวยพร้อม เพื่อน่ะมันบ่แม่นขอแค่ศาสตร์นี้ได้บัดนี้เออตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์พร้อมหนึ่งไปศาสตร์หน้าแล้วเราศาสตร์หน้าต่อต่อไปอีก เกิดมาศาสตร์ใดภพใดก็ขอให้ร่ำรวยคำว่าทุกข์ยากอดอยากใจมีกับผู้ขาเด้อ คนน่ะมันธรรมดาบ่ นั่นแหละแต่ว่าเพิ่นให้น้อมน้อมเข้ามาพิจารณา ในตัวเอง เฮาทานทั้งหลายนี่เฮาทานเพิ่มทุกข์หรือทานดับทุกข์ทำบุญเพิ่มบาปหรือทำบุญละบาปต่างหากนี่ ถ้าเฮา ทานอะไรก็ตามทานที่เฮาบ่อธิษฐานบ่ขอสิ่งใดบ่มีความปรารถนาในสิ่งใดๆทั้งใดทั้งสิ้น ทานทั้งหลายนั้นเป็นการทานดับทุกข์ บ่มีคำนึกอิหยังเลยจิตบ่เกาะหรือว่าความคิดความจำมโนบ่แต่งภาพบ่แสดงภาพอิหยังเกิดขึ้นในใจของเจ้าของเองนั่นแหละ เออ <coughs> ทานนี่เป็นทานเพื่อการดับทุกข์คือทานคือให้ไปเลยขาดไปเลยบ่ปรารถนาสิ่งใดอีกบ่อยาก บ่อยากเป็นเจ้าเป็นนายบ่อยากรวย เออบ่อยากเป็นเทวดาอินทร์พรหมเกิดชาติใดก็บ่บ่มีคำว่าอยากเกิด เออแบบใดก็สร้างมันบ่เอาเนี่ยทานก็ทานไปเลยคือใส่บาตรก็ใส่บาตรไปเลย เอาข้าวให้หมูให้หมามันก็เป็นทานอยู่แล้วก็ให้ไปเลย ปล่อยปูปล่อยปลากับปล่อยไปเลยนี่คือทานเห็นบ่ ทานแท้ๆทานขาดออกจากอัตตาตัวตน ผลของทานอันนี้โดยเฮาบ่ได้ขอแต่ว่ามันสิเป็นเอง ทานตัวนี้เป็นทานเพื่อการประหารจิต ประหารความคิดอยากว่าตัดความคิดในความอยากได้อยากเป็นเด้จึงบอกว่าทานทั้งหลายเหล่านี้เป็นทานเพื่อการประหารจิต เออ <coughs> บ่ได้หวังบ่ได้ปรารถนาสิ่งใด เออเฮาเฮ็ดจนชินบัดนี้ชิน ผลของทานที่ส่งไปสู่พรหมกายิกา โดยบ่ได้หวังผลเด้แต่ว่ามันเป็นของมันเองเมื่อเขาหมดอายุจากพรหมกายิกาแล้วย่อมเข้าสู่สุทธาวาส นะเมื่อเข้าสู่สัทธาวาสแล้วเป็นผู้ไม่กลับมาเกิดอีกเรียกว่าอนาคามี เนี่ยถ้าผู้ใดเข้าใจข้อความนี้แล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาพิจารณาตามความเป็นจริงตามประสบการณ์จริงของเจ้าของเองนั่นแหละที่เจ้าของเฮ็ดมาแบบใดเป็นแบบใด เป็นคือเพิ่นว่าบ่ เนี่ยต้องยอมรับความจริงได้จึงสิได้ความจริง เออบ่แม่นเฉยๆแกล้งไม่รู้เลยโอ้ยบ่เคยว่านี่บ่มีทางทุกคนเคยมาเบิด ทุกคนก็เกิดมาจากความบ่รู้จนกว่าว่าสิเฮาเข้าสู่เส้นทางของพระพุทธเจ้านี่แหละเฮาจังสิรู้ได้ยอมรับความจริง โอ้กูเป็นจังซั่นอีหลีแต่กี้นะ มันธรรมดาเด้ ทานมีแต่ทานเพิ่มทุกข์แต่ว่าทำบุญกับทำบุญเพิ่มบาป บ่ได้ละบาปเด้ บาปแปลว่าหยังบาปก็คือความกังวลความเร่าร้อน ความหวังความรอนะถ้ามันหวังมันรอมันก็กังวลกับเราร้อนหั่นตัว ถ้าขึ้นชื่อว่าทำบุญกฐินผ้าป่าบ่ก็ไปอธิษฐานขอแบบเดียวกันแหละกับทานแต่ว่าหังใส่คำว่าบุญ ถึงเพิ่นถึงว่าทำบุญน่ะ มีตั้งแต่เพิ่มบาปบ่มีการทำบุญละบาปเออแถมซ้ำที่นอกเรื่องเข้าไปอีกที่เฮาบ่เข้าใจบุญบวช บุญแจกข้าวหาคนนั้นคนนี้ ทำบุญหาทำบุญร้อยปีร้อยวันยังก็แล้วแต่ จังซี่ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ในงานนั้นโดยผู้เจ้าภาพตั้งจิตเจตนาเอาหยังนอมาเฮ็ด ฆ่างัวฆ่าควาย เป็ดไก่ปูปลาหอยแครงแมลงภู่เต็มไปเบิดนี่แหละจังว่า ตั้งแต่เริ่มจิตแรกในการสิอาหารเนี่ยมามาฆ่านี่มันมันก็ผิดแล้วมันก็บ่ได้หยังแล้ว ต่อมายังมามีเหล้าอีกเด้มีเหล้ามีเบียร์อีก เมื่อมีเหล้ามีเบียร์อีกมีมหรสพครบงานตื้มเข้าไปอีก เอาพวกเจ้าว่ามันมีมันเป็นบุญบางใด แปลคำว่าบุญให้เป็นดูบุญแปลว่าหยัง บุญคือความรู้สึกใดที่รับได้บุญแปลว่าความสงบเย็นใจความสบายใจความไม่กังวลความไม่เร่าร้อน เออบุญที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาเองอันเกิดจากความอิ่มทั้งใจเขาสงบเย็นปลื้มปิติ เนี่ยสงบเย็น เออปัสสัทธิเกิดขึ้นแต่มันเป็นบุญแท้ปัสสัทธิคือความสงบเย็นภายในอิ่มเกิดความอิ่ม ขนหัวพองสยองเก้าขนหัวลุกอิ่มปลื้มอยากออกน้ำตาไหลว่าน่ะ นี่ต่างหากความรู้สึกแห่งบุญ นี่คือความรู้สึกบุญ แต่ความหมายคำแปลของบุญเบิ่งความกังวลเร่าร้อนของเจ้าของมีบ่บ่มี นี่นี่คือคำว่าบุญแท้ๆ อันนั้นมันบ่แม่นมันเป็นพิธี เอออันที่ว่าขางัวควายหมูเห็ดเป็ดไก่ เออเห็ดบ่แม่นสัตว์ดอกเป็ดไก่หอยแครงแมลงภู่กินเหล้าเมายามหรสพครบงัน เออบัดนี้คิดเบิ่งตามความเป็นจริงเด้อ แต่ละงานแต่ละงานที่จัดไปนั่นสงบอยู่บ่สงบเย็นอยู่บ่ โดยผู้คนทั้งหลายก็ดี มีแต่ตีกันฆ่ากันเนาะ งานใดก็งานนั้น มีแต่เมาตีกันฆ่ากันนะ นี่คือความจริงที่ทุกๆคนผ่านพบประสบอยู่แล้วแต่ว่าบ่เห็นความจริง เออแต่ถ้าเขาตีกันฆ่ากันใช้งานก็เฉียดเขาสูนเขาด่าเขา เออก็โตเจ้าภาพได้ความสงบมาจากไสก็บ่ได้คนที่มาในงานสิใส่ชื่อว่าบุญก็บ่ได้หยังอีก เออ มีแต่แต่ความกังวลมีแต่ความเร่าร้อนเด้ เออจ้าง นักเต้นหมอลำอันนั้นอันนี้มาเบิ่งดูหั่นมันธรรมดาบ่พี่ มันร้อนไฟคือราคะไฟคือความพอใจยินดีในรูปกายของนักเต้นอันนั้น ผู้เมียก็หวงผัว นะก็ไปยังสั่นเห็นบ่ล่ะมีแต่ความกังวลมีความเร่าร้อนมีแต่ราคะเออเกิดขึ้นเออมีแต่ โทสะก็เกิดขึ้นใส่กันที่เออพอถามว่าได้ดังใจนั่นนี่ซึ่งกันแล้วนั่นแหละจังว่า คนน่ะห่างไกลหลายกับความหมายของคำว่าบุญ จัดงานยังกะสร้างกฐินผ้าป่าพระวงพระเบศยังก็แล้วแต่ มีโลดอันเนี้ยไปขาเนี้ยไปงานกันมีโลดเหล่ายานั่นน่ะ บ่ได้จักหน่อย บ่ได้จักหน่อย เออเด้อจิตใจนี่สิบ่ได้รับผลแห่งบุญตัวนั้นจักหน่อยบ่มีเลยแต่ว่าใส่ซื้อมันซื่อๆน้อยๆก็บ่มีมีแต่ลบ ลบร้อยซ้ำเด้บ่แม่นลบน้อยๆลบร้อยลบพันแสนล้าน นั่นแหละ ให้คิดถึงคำว่าบุญคือความสงบเย็นในตัวเองให้ดีๆ เออ คิดถึงตรงนี้เราสามารถรับรู้โดยความรู้สึกทางกายได้อันอันใจมันอิ่มแล้วพล่างพรูออกมาทางร่างกายเออมีปัสสัทธิเมื่อเกิดบุญบุญแล้วก็ปัสสัทธิปัสสัทธิคือความสงบเย็นใจมีความอิ่มมีความปลื้มพล่างพรูออกมาขนหัวลุกขนพองสยองเก่า ธรรมดาวะนี่จังแปลจังเป็นบุญ เมื่อใจอิ่มบุญแล้วกายก็ได้รับรู้พลังอันส่งออกมาทางกาย เกิดความอิ่มเกิดความเย็นเกิดความน้ำตาไหลเกิดขนลุกขนพองอันนี้แหละบุญ อันนี้ต่างหากเด้อ โดยความหมายก็ทำความเข้าใจอย่างที่ว่า โดยความรู้สึกทางกายก็เข้าใจอย่างที่ว่านี่ แล้วก็เอาไปพิจารณา <coughs> ย้อนหลังเบิ่งแต่ละคน ว่าตะของกันว่าจัดบุญแจกข้าวหาพ่อหาแม่หาปู่ตายายหรือทำบุญกฐินผ้าป่า เออบุญบวชอันนั้นบุญบวชอันนี้เบิ่งดูมันสิเป็นไปตาม ที่ที่ ให้ความคิดเห็นมาบ่ ไปไปคิดเบิ่งดีๆเด้อ แม่นหรือบ่แม่นนั่นแหละ นี่ก็พูดถึงว่า <coughs> พระพุทธเจ้าเฮา เออเพิ่นเว้า เจตนาน่ะสูงสุดในการแสดงธรรมของเพิ่นคือพระนิพพานรองลงมาคือเมตตาเมตตาเป็นแนวทางการใส่เพื่อประสานสมานมิตรให้ลดความรุนแรงซึ่งกันและกันกับหมู่สัตว์บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์บ่มีผู้ใด ต้องการเจ็บต้องการปวดก็เลยใส่คำว่าเมตตาก็มีทานมั่งมีศีลมั่งได้บัด มีศีล ศีลนี่ พวกเฮาสิเข้าใจดีว่าเด้อคำว่าศีลศีลนี่แปลว่าเฮาเกิดจากใจของเฮาเองเกิดจากความรู้สึกของเฮาเองไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ไม่คิดเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่ง นะเสียชีวิตและทรัพย์สินเด้อฟังดีๆ ทำความเข้าใจดีๆตลอดทั้งคนและสัตว์ จังว่าให้ฟังดีๆ ตลอดทั้งคนและสัตว์นี่มันจังเป็นขึ้นมาได้ถ้าว่ายังเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งอยู่มันก็บ่ทันได้เต็ม บ่เต็ม จังว่าให้แต่ละคนทำความเข้าใจทานศีลเนคขมะก็คือภาวนานี่แหละเนคขมะก็ดีการข่มจิตหรือทำจิตให้ห่างออกจากกามให้ห่างออกจากความรู้สึกที่ยินดีพอใจทั้งตาทั้งหูจมูกทั้งลิ้นทั้งกายและอารมณ์ เออนั่นแหละใจก็ดี รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์คือเก่าเนี่ยให้มันห่างออกให้มันหยุดภพหยุดชาติได้มั่งในขณะใดที่เฮาภาวนาได้ เป็นว่าสิใส่คำบริกรรมว่าพุทโธกับลมหายใจสงบหรือว่าสงบในขณะนั้นแต่ว่ารู้อยู่ในพุทโธรู้ในลมหายใจภพมันดับแล้วในขณะนั้นเพราะว่ามันบ่มีความรู้สึกอ่ามันบ่มีความรู้สึกนึกคิดอ่าไปสร้างผู้นั้นไปหักผู้นี้เออไปสร้างไปปรุงไปแต่งในอารมณ์ความรู้สึกอันนั้นอันนี้มันบ่มี จังว่าแต่ละคนเบิ่งดีๆนี่แหละหนทางแห่งเมตตากรุณามุทิตาและถึงสูงสุดแล้วก็คืออุเบกขาเออ <coughs> เมตตา กรุณามุทิตาถึงสุดๆก็คืออุเบกขา ทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา นั่นมันก็ไปลงหม่องเดียวกันเพิ่นจึงบอกว่า พระศาสดาของเฮานั่น ใส่เมตตาพรหมวิหารนั่นแหละเป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้แด่หมู่คนสัตว์ทั้งหลายซึ่งพระองค์ก็ทำเป็นตัวอย่างมาแล้ว บ่แม่นว่าเพิ่นเว้าเอาเพิ่นเฮ็ดเอา เออเพิ่นเฮ็ดนะ แล้วหมู่พระสงฆ์สาวกผู้เดินตามบัดนี้ก็เฮ็ดไปตามๆเพิ่นนั่นแหละถ้าผู้ใดตามเพิ่นก็ถึงได้ ถ้าผู้ใดว่าตามนอกลู่นอกทาง ก็บ่ถึง ก็มีอยู่เท่านั้นแหละบ่ต้องไปคิดเองดอกเฮ็ดนำเพิ่นโลด เฮ็ดเฮ็ดนำเพิ่นเลยเฮา สบายดีเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเพิ่นย่างก่อนแล้วเฮาก็เดินตามแค่นั้นเองสาวกะแปลว่าผู้เดินตาม เออแปลว่าผู้เดินตาม อะไรจังว่าถ้าผู้ใดอยาก พ้นออกจากทุกข์ทั้งปวงเลยนะให้คิดเบิ่งถึงความปรารถนาของเจ้าของ ในความปรารถนาในความอยากได้กับอยากเป็น ถ้ามันเบิดความปรารถนาแล้วยังแต่อารมณ์ที่กระทบเท่านั้นแหละ ในความคิดของเฮานี่เฮาบ่มีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ปรารถนาหยังก็สร้างเป็นหยังก็ตามได้หยังก็ตามบ่มี ยังเหลือแต่อารมณ์ที่ยังที่ยังผูกพันของเกี่ยวกันอยู่บัดนี้ เบิ่งตัวนี้สิว่ามันสิกระทบกระทั่งบ่ อารมณ์กระทบกระทั่งอารมณ์อาลัยอาวรณ์อารมณ์นึกถึงบ่ความอยากได้อยากเป็นนั่นเอง ตอนแรกๆอยู่ธรรมดาโดยลำพังมันมันบ่เป็นดอกมันสิบ่เป็น ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าถ้ามีเรื่องเล่าเข้ามาเด้นี่แหละมันสิเป็นหรือบ่เป็นนี่แหละจุดหมายของการภาวนาของเฮาก็เพื่อสิควบคุมอารมณ์เหตุจังใดเฮาสิหยุดมันได้เฮาก็ต้องอาศัยลมหายใจนั่นเอง เอาความคิดหยุดความคิดไม่ได้เอาความคิดดับความคิดไม่ได้เด้อคือเอาความรุนแรงหยุดความรุนแรงบ่ได้นี่เอง เอาความคิดหยุดความคิดแห่งแห่งเหตุเกิดทั้งเบิด ในแนวทางก็คือความรู้ที่เพิ่นว่างไว้แล้ว ความรู้ทั้งหลายนั้นเป็นความรู้จำเป็นความรู้ปรุงแต่งในการเกิดก็มีเป็นความรู้ปรุงแต่งในการดับก็มีแต่การดับดับด้วยความปรุงแต่งโดยการคิดบ่ได้ต้องดับด้วยลมหายใจเท่านั้น ผู้ใดก็มีความรู้มามาก เอาเถอะนา มีมามากแต่ว่ามากแบบใดเท่านั้นแหละมากแบบพระพุทธเจ้าบ่หรือสิมากแบบคน ถ้ามากแบบคนก็มันก็เป็นอวิชชาเป็นปัจจัยมันเกิดสังขารถ้ามากแบบพระพุทธเจ้าอวิชชายะเตเววะอเสสวิราคานิโรธาเนี่ยพยายามดับ ทำน้ำทำความเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในชีวิตจริงประสบการณ์จริงของเจ้าของเด้ เออโอ้มันแม่นคือเพิ่นว่ามันแม่นคือเพิ่นแสดงมาทั้งเบิดเนี่ยเรื่องของตนแท้ๆยังบ่รู้เรื่องของตนเนี่ย ไปไปหาเรื่องรู้รู้เรื่องของคนอื่นเนี่ยเออมันบ่ได้รู้เรื่องของคนอื่นจริงดอกมันว่าแม่นจิตวิญญาณที่ไปนอนอยู่นำกันแนบอยู่นำกันปานนั้น แต่ว่าถ้า อยากพ้นจริงๆเนี่ยอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของโดดเฮาสิเห็นเองดอกอันใดสิขาดไปอันใดสิดับไปบ่ต้องให้ผู้ใดมายืนยันตัดสินเฮาดอกว่าเฮาถึงหรือบ่ถึงเออ ว่าเฮาสิเป็นจังซั่นว่าเฮาเป็นบ่ยืนยันตัดสินตัวเองเจ้าของนั่นล่ะรู้รู้ในเจ้าของเองมากที่สุด นั่นแหละจังว่าภาวนาที่เพิ่นว่าเป็นบุญใหญ่ ภาวนาเป็นบุญใหญ่ ความสงบอันยิ่งใหญ่นั่นแหละบุญใหญ่ก็เลยภาวนาก็เป็นบุญใหญ่มั่งเป็นปัญญาใหญ่มั่งเป็นทางพ้นจากทุกข์มั่งเออแม่นเบิด <coughs> แต่ว่าทุกคนต้องมาฝึกเอาฟังเราไปคาดคะเนคิดเอาตามเหตุผลเหตุผลอาจจะลงโตได้ แต่ว่าดับความรู้สึกของเจ้าของได้บ่นี่ต่างหากมองมันสิดับแท้อาสวะขยะนี่ อารมณ์อันข้องเกี่ยวอยู่ในความพอใจและไม่พอใจนี่ สิ่งที่เฮาจะต้องมาฝึกหัดตัวเอง บ่ซั่นสิว่าอุเบกขาบ่ บารมีสิบก็ลงที่อุเบกขา เมตตาก็ลงที่อุเบกขาโพชฌงค์เจ็ดองค์แห่งการตรัสรู้ก็ลงอุเบกขาเนี่ย นี่องค์แห่งการตรัสรู้อะบาดนี้ลงมานี่ก็ลงอุเบกขาสิ่งที่อุบัติขึ้นมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายของเฮาเองเฮาสิหยุดที่ใจเฮาได้บ่เนี่ยนะฉะนั้นเฮาจึงมีการฝึก ฝึก ให้สตินี่มั่นคงเออฝึกเพ่งอยู่ในฌานเพ่งอยู่ใน ลมหายใจของของฌานแปลว่าเพ่งเออเฮาเอาจากเพ่งหยังเฮาเพ่งลมหายใจเอาความรู้สึกเพ่งกัน เออสติคือความคิดนั่นแหละระลึกนึกถึงนี่แหละเออถ้ามันขาดออกจากลมหายใจนั่นมึงไปนึกถึงเขาเฮ็ดหยังมึงไปนึกถึงเรื่องนั้นนี่เฮ็ดหยังดึงเขามาลมเฮ็ดอยู่แค่นี้ ถ้าตลอดทั้งชีวิตนี่ของเฮาอยู่แค่ลมหายใจได้นะ อยู่แต่กับลมหายใจได้แม้นนั่นใดก็สร้างมากระทบ เออเรื่องราวต่างๆบ่ว่าคำสรรเสริญและนินทามากระทบกระทั่งเฮานี่มันบ่คิดปรุงแต่งในความพอใจและไม่พอใจมันจบแล้วเด้นั่นมันจบอยู่แค่นี้นึงเด้เออมันสิชื่อว่าอรหันต์ก็สร้างมันสิชื่อว่านิพพานก็สร้างเป็นชื่อของมันซื่อๆเด้ เออเป็นชื่อมันเพิ่นเทียบไว้เพื่อให้เกิดกำลังใจอยู่ซื่อดอกแต่ว่าอย่าไปหลงตัวนั้น สิ่งที่เฮาควรรู้ได้รู้ความรู้สึกเจ้าของนี่ เออถ้าดับความรู้สึกนึกคิดได้จากสิ่งที่มากระทบกระทั่งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆมากระทบกระทั่งบ่มีอารมณ์อันใดเกิดขึ้นได้มันก็จบแล้วนิพพานแล้วดับแล้วเย็นแล้วนิพพานมันแปลว่าดับเย็นเด้ดับเย็นในเจ้าของนี่เด้มันบ่ได้แปลว่าเมืองใหญ่ๆ เออมันบ่ได้ต้องเดินทางไปเด้มันอยู่ในลมหายใจเฮานี่แหละ เนี่ยผู้ใดอยากเห็นนิพพานผู้ใดอยากเห็นพระอรหันต์ก็หันเข้ามา เอาพอ หมดเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโค วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ ตาปะ โต ตา โตธัมมา อายุ สุขัง ลัง สัพพเท สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมาภาเวนะ สัทธาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภา ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมนิมุตตานังนะโมนิมุตติยานะโมสัมพันยุตยานะเอเกนะสัจเกนะพุทธลักขิโตโหตุ พุทธสังมังคลังโลเกเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอัปปริมาณังพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ
พุท
ธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตัสสะมัสสกะเกนะจิอันตรายโยกาตุงกถาเมโหตุ
สาธุ